หิวละสิ หิวละสิท่า อ้วนปิ๊กเลย พักกันมายางหน้าหาดทุกคน ออกจากร้านหมูกระทะ ออกจากออกจากร้านหมูกระทะแล้วก็เลย พากันมาเดินดู หน้าหาดงามหน้าหาดทุกคน ดูเด็กๆเขาก็ชอบชอบ ให้อาหารสัตว์ กระต่าย อืม โอ้ยางไปก็เยี่ยมไปบ่านี่พี่น้องเอ้ยบนยางไปก็เลิกไป นู่นไงบัวว่าเหม็นอะไรหอมอะไรนู่นทุเรียนนู่นกองเบลอ กินทุเรียนนั่นแหละ เนี่ยฝรั่งเขาชอบเนาะ ฝรั่งเขาจะชอบซื้อ จะเป็นเครื่องประดับ ของกินเยอะทุกคน
อะไรจะได้ยินไหม
อะไร
ดูดิ จะได้ยินไหม
ไม่ยังไม่หิว ยังไม่อยากได้อีก ยังไม่หิวทีอะกินวันนั้นเพิ่งจะหมดเมื่อวานนี้เลิกยังได้กินมันอยู่อะ
ของเราได้รับรางวัลมากมายนะครับ การันตีได้ว่าเฉาก๊วยชากังลาวนั้นอร่อยจริง นะครับลองลองแวะชิมแวะกินกันดูนะครับ
อร่อยจริง โอ้ยเนาะ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ คนเยอะมากเลย ปุ่นทั้งปุ่นก็มันขายเสื้อผ้าทุกคน มันจะขายเสื้อผ้า ไอตัวเล็กเสื้อผ้าดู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 เสื้อตัวเล็กๆสิบัว เสื้อตัวเล็กๆสิ ไปใส่สงกรานต์เนี่ย ทุกคนเดี๋ยวยี่บนหาสื่อเสือกัน โอ้ยคนก็ได้ สวยไหม มีสวยๆไหมเนี่ย คนอย่างมันหลายแต่ อันนี้มันเสื้อเด็กหรือเสื้อผู้ใหญ่ เนี่ยแถวแถวเนี่ยมันเสื้อเด็กหรือเสื้อผู้ใหญ่เนี่ย อันนี้ก็อมน้ำน้องบัวเนาะอันนี้ต้องใส่หน้าหนาวเนี่ย ใช่ไหม เอาเสือใส่นุ่งเล่นสงกรานต์ก่อน หญิงบัวหญิงบัว หญิงบัวพามาเดินหน้าหาดทุกคน มาหาเสื้อ มาหาเสื้อใส่สงกรานต์ นี่ไงบางๆเหมือนของไอ้ มันของไอ้ทิพย์อะแต่มันตัวใหญ่ว่ะ โอ้ไม่บางแล้วเนี่ย อ่าทุกคน นี่เสื้อผ้าเด็ก โอ้คนกันหลายอยู่เด็กเขามาหายางเรื่อยๆเรื่อยๆพวกที่มาเคยขายแหละมาตั้ง พวกที่ เคยมาขายแหละเขามาจองมาได้เขาก็มาจองเขาก็มาเอา พวกแม่ค้าแม่ขายเนาะ หมวก ชุดชั้นใน ชุดชั้นในก็น่ารักน่ารัก นี่เดี๋ยวเวที เขาทำไปแล้วนะเวทีอะทุกคน เวทีนักร้อง เวทีนักร้องแล้วก็เดี๋ยวก็ จะมีขายพวกขายเบียร์ขายอะไร
นั่งอย่างว่ายน้ำเอาอย่างไหม
ฮะ
ว่ายน้ำ
เอาอีกไหมเหรอ ถามพี่อีกแล้วว่าเอาอีกไหมชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำน้องบัวบอกนี่ไงชุดว่ายน้ำเอาอีกไหม จะให้พี่ว่ายแต่น้ำเลยนะดำหมดแล้ว นี่นี่สวย ชุดว่ายน้ำ ปิดจิ้มหน่อยนึง มันทำมามีแต่แบบไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวสต็อปก่อน ได้ชุดว่ายน้ำอีกแล้วทุกคน น้องบัวก็ พี่เบิร์ดนั่นไงชุดว่ายน้ำเอาอีกแล้ว ได้ชุดว่ายน้ำอีกแล้ว อุ้ยรองเท้าน่ารักว่ะ รองเท้าเด็กผู้หญิงน่ารักมาก นี่แว่นเยอะแยะเลย ซื้อไปแล้วก็ทำหายซื้อไปแล้วก็ทำหาย <laughs> ไม่ใช่ทำหายลงลืม <laughs> อีเวนอีเวนที่ไอ้กันสะท้อนแสงที่พี่ที่พี่ใส่ไปไอ้นั่นน่ะ ที่ไปผ่าตานั่นน่ะ สวยนะตัวนั้นน่ะแล้วกันดีด้วยนะกันแสง ยู วี กันแสงไอ้นั่นได้ดีด้วยอ่ะ ไม่รู้ไปหล่นไปลืมตรงไหนก็ไม่ เออ อ้าวหาว่าเนาะ หาว่าไม่ได้ยินเสียงคลื่นเราเดินยังไม่ถึง ไม่ถึงหน้าทะเลหน้าไอ้นี่
นี่แหละพี่เวลาพี่อะต้องแบบเดินไปอย่างนี้เลย
ฮะ
เดินมาจากนู่นถึงสะพานนู่นถึงนู่นแล้วก็เดินกลับมาชายอย่างนี้ก็จะดูถ้าพี่จุดจุดเดียวพี่ก็วิ่งเลยนะมันไม่มีอะไรจะดูไงก็จะดูอะไร
อ่า เออ เออ
พี่ไม่เดินไงพี่ต้องเดิน
เออ
เดินไปเล
อุ้ยบัวดู
ย
ดูเรือดูดูไฟที่เรือดินะเห็นไหม นู่นทุกคนเห็นไฟเห็นไฟแบบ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 อยู่เรือป่ะ
พี่อยากต้องเดินไป่เรื่อยๆแล้วก็เออ
นู นเรือใหญ่ อ่ะเรือใหญ่อยู่กลางทะเลทุกคนแล้วก็มีไฟเขียวๆนั่นก็คือแบบ เออ ไฟอันไฟเรือนั่นแหละไฟเรือนะ มึงดูฝรั่งพากันมานางเกียกขี้ดินขี้ดอนเกียกขี้ดินขี้ไส้ฟังเสียงคลื่นเสียงทะเล โอ้ยยายบุกยางตกสูงตกต่ำ แบบนี้มันต้องถอดเกิบยางแล้วทุกคน โอ้ย <laughs> ต้องถอดรองเท้าเดิน อันน้องบัวเขาสอน น้องบัวเขาสอน เขาสอนยายบนว่า พี่อะต้อง มาเดินชายหาดอ่ะพี่อย่าไปอยู่ที่เดียวสิอืม มันไม่ได้อรรถรสในการมาเดินหน้าหาดพี่ต้องเดินถ่ายไปให้เห็นแบบ ให้เห็นคนเยอะๆให้เห็นจุดนั้นจุดนี้แล้วก็ เออถ่ายฝรั่งฝรั่งให้เขาดูด้วยอะไรประมาณนี้เขาสอนไง <laughs> น้องบัวสอนยายบ่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่ามันว่ามันคลื่นบ่แห้งก็แห้งอยู่เลยทุกคน คลื่นแรงอยู่นะ กินอิ่มหลายพากันอึดอัดเสร็จแล้ว กินอิ่มอิ่มหลายอึดอัดเสร็จแล้วไปไปพี่พี่บนบัวจะพาไปเดินหน้าหาดว่าสั่น วันนี้ก็มาเลาะซื้อของหามันบ่ หมดไปแล้วพันเกือบสองพันนะคะทุกคนได้อะไรอ่ะ ได้ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำได้ อ่าได้เสื้อสงกรานต์ ได้น้ำหอมนะคะ น้ำหอมก็ก็เป็นของยี่ห้อแหละแต่เขาก็แบบเอามาขาย อ่าตามขึ้นตามงานเนาะออกบูธตามงาน ก็หมดไป พันกว่าบาทวันนี้ก็ ไปร้านหมูกระทะนู่นนี่นั่นด้วยก็โอ้ สองพันกว่าบาทแล้วค่ะสบายใจอันนี้อะไร อ๋อไอ อืมราคา ราคาในการนั่งสปีดโบ๊ทนั่งเจ็ตสกี เออ ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมอะไรไม่รู้ ราคา ราคาเจ็ดร้อยราคาห้าร้อยราคาหนึ่งพัน คุณอะฝรั่งมา นี่แล้วมันพากันมาก่อนมาจูบกันยังสี่แล้วพี่น้อง มันมาก่อนมาจูบกันยังสี่แล้วมันก็ขึ้นที่ละบาดนี่ เอออารมณ์พาไปที่ละบาดนี่ทื่นกันอยู่น้ำหนาหาดจังสี่อ๋อ มันก็เกินไป อันมือก้อนมือนึงอ่ะยายบุญก็เปิดเห็นใน ในเพจ อ่าในเพจภูเก็ตน่ะ อันนั้นก็กอดจูบกันอยู่ทั้งรถตุกตุกรถแท็กซี่ทั้งรถตุกตุกน่ะ อันนี้ไอ้ทั้งหน้ารถนั่นเขาก็ หน้ารถบนนั่นโชเฟอร์ขับแม่นบ่มันก็จะมี มันก็จะมีอันผ้ากั้นพลาสติกแม่นบ่ มันก็สิว่ามันโชเฟอร์บ่เห็นสันติเขาก็มีกระจกเขาก็มีบน ซองอันนั้นอยู่ กอดจูบกันไปมาบัดนี้ก็ทื่นกันอยู่เทิงรถบาดนี้พี่น้อง เออ โชเฟอร์รถตุกๆกัน แท็กซี่นั่น ถ่ายคนบ่ได้สนมันว่าอหย่างนะ อ่าบ่ได้สนใจอันสายตาของผู้คนภูเก็ตเลย เอากันอยู่เทิงรถพี่น้อง เอากันอยู่เทิงรถอันเทิงอันรถไอ อันแท็กซี่ตุกๆนะแม่ เออ โอ้ยนี่แหละเป็นครูเป็นครูเห็นไหมพี่น้องนั่ง ผู้ใดมันนั่นมันก็ไปนั่งอยู่แบบจุดจุดมืดมืดมันบ่ล่ะ ไปนั่งอยู่จุดมืดมืดอ้าวกอดจูบกัน อารมณ์พาไปสิละบาทนี่เพิ่นน่ะ อดบ่ได้ที่ล่ะ ตื่นกันหน้าหาดโอ้ย เสียมเสีย ได้กันเป็นคู่เป็นคู่มาก ผู้บ่าวผู้สาวเนาะก็มานั่ง กินลมหน้าหาด กินเบียร์ไปน้ำนั่งคุยกันไปน้ำสันเด้มันก็ อารมณ์พาไปตัว เหตุไปคนเฮาก็ได้มนุษย์โลก มนุษย์ก็เป็นสัตว์ มนุษย์ก็เป็นสัตว์เหมือนกันทุกคน สัตว์ที่ประเสริฐเขาว่า แม่บรรหารมันงานอีหยังเขาละโอ้เทป มันเป็นผับเป็นเป็นเป็น เขาเรียกอะไรผับ แม่นเต้นบึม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 อยู่พุ่นพี่น้อง ไฟเบือบาบเบือบาบนี่พุ่นนะ อันนั้นเป็น ไอ้เขาในตัง เขาในตังทุกคน ไปแล้วน้องบัวเดินไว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 ไป หน้าทะเล เรือใหญ่เรือนั่นล่ะไฟบาบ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 นะ ที่เขาพากันนั่นเอาออกหลอกออกเรือสปีดโบ๊ทออกไป ฟังทางนี้เป็น อ่านกะหลิม กะหลิมขึ้นไปพุ่นพี่น้อง จังสี่แหละพากันมากับน้องบัวถ้ามันว่างก็ ว่างก็พากันมาจังสี่แหละทุกคน เอาแต่แล้วแต่อารมณ์ แต่แต่อารมณ์มันก็พากันออกมาย่างบ่มันก็บ่พากันบ่พากันมา กินแล้วก็พากันนอนอยู่ห้องอืม กินแล้วก็พากันนอนอยู่ห้อง น้องบัวเขาก็งานหลายบางเทื่อเขาก็แบบว่า บางเทื่อเขาก็ เพื่อนฝูง ให้พาไปหันไปนี่ take care นั่นน่ะนี่เด้น้องบัวก็ได้ ก่อนมื้อนึงก็ เพื่อนที่ว่ามาจาก อุบลสิไปพี่ๆก็มาให้น้องบัวพาไปหันไปนี่แม่นบ่ล่ะ เอาเดี๋ยวยายบล stop อันนี้ไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าเพลงของผับนี่มันเข้า